โอ้ยต้องบอกว่าราคาทองคำตอนนี้ all time high ไม่เลิกเลยนะฮะเนี่ยอัปเดตวันนี้ all time high กันแล้วฮะ 23 มกราคม 2569 ครับวันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดมาเช้าวันนี้บวกต่อเนื่องฮะบวกเพิ่มขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยบวกขึ้นอีกบาทละ 1,450 บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำแท่งในประเทศไทยอยู่ที่บาทละ 72,900 บาทราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 73,000 บาทฮะไม่น่าเชื่อเลยนะเปิดปีใหม่มาแป๊บเดียวราคาทองคำพุ่งขึ้นมาหลายพันเลยนะ ตอนนี้มาอยู่ที่ 73,000 บาทแล้วเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ตัวราคาทองคำพุ่งขึ้นมาได้แรงขนาดนี้เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะหลังจากที่ตอนเช้านะราคาทองเปิดมาเนี่ย เปิดลดลงไปประมาณบาทละ500ฮะแต่ระหว่างวันเนี่ยมีการแกว่งตัวค่อนข้างเยอะนะสุดท้ายอ่ะเมื่อวานนี้เนี่ยตีขึ้นมานะจากลบ500ตอนเช้าเนี่ยจนถึงตอนเย็นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าราคาทรงตัวนะแถมยังไม่พอวันนี้ยังมาบวกเพิ่มอีก 1,450 เนี่ยแปลว่าอะไรฮะถ้าเทียบวันนี้กับเช้าวันนี้กับเช้าเมื่อวานนี้ราคาพุ่งขึ้นมาร่วม 2,000 บาทอ่ะโอ้โห วันเดียวนะฮะเนี่ยมันแรงจริงๆเลยนะก็คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่าเปิดมาลบเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยสาเหตุที่กลับมาลบเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าเหมือนกับว่าทางฝั่ง EU นะกับทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขามาตกลงกันเรื่องกรีนแลนด์ค่อนข้างได้แล้วลดท่าทีจากแข็งกร้าวเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นใช่ไหมฮะก็คือทางฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าจะไม่ใช้กำลังทหารแล้วนะแล้วก็จะไม่ไปขึ้นภาษี EU แล้วอะไรทำนองนี้ก็เหมือนกับว่าเรื่องอาจจะผ่อนคลายลงนะทีนี้เมื่อคืนนี้และสาเหตุอะไรเลยที่ทำให้ทองขึ้นนะสาเหตุครั้งนี้ฮะมาจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐฮะประกาศตัวเลขออกมาค่อนข้างดีฮะแถมอัตราการว่างงานเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยด้วยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าง่ายๆเลยนะดีกว่าคาดนะพอประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีกว่าคาดนั่นแปลว่าส่งผลต่อเนื่องยังไงฮะก็แปลว่ามีโอกาสที่ทางเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะทันทีที่ว่าพอประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดเนี่ยมันเหมือนก็มันมีสัญญาณว่าอาจจะเกิดการลดดอกเบี้ยได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เบิร์ดไถ่ทองเคยบอกไปอยู่เสมอเลยใช่ไหมฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าตลาดคิดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงเนี่ยทองคำชอบการลดดอกเบี้ยฮะโอ้โหมันก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยวิ่งทันทีเลยวิ่งอย่างรุนแรงเลยนะฮะโอ้โหก็เรียกว่าราคาทองคำเนี่ย price in การที่จะมีการเตรียมลดดอกเบี้ยเข้าไปทันทีเลยนะก็แล้วก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดนิวยอร์กนะต้องบอกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแรงเลยก็คือเพิ่มขึ้นมา 102.5 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์ฮะช่วงต่ำสุดอยู่ที่ 4,772 ช่วงสูงสุดอยู่ที่ 4,940 โอ้โหเดี๋ยวนี้ราคาทองแกว่งวันหนึ่งเกือบ200 US นะฮะ แกว่งแรงมากเลยนะโอ้โห ช่วงต่ำ 4,700 ช่วงสูง 4,900 โอ้อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นนะโอ้โหก็เลยเท่ากับว่า หลงจงแล้วเนี่ยปิดบวกมาแรงมากเลยที่นิวยอร์กเมื่อคืนนี้คือบวกเกิน100บวกเกิน100 US นะอีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือเมื่อวานนี้นะทางฝั่งของ Goldman Sachs เนี่ยที่เป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยออกมาปรับเป้าราคาทองคำฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคิดว่าราคาทองคำเนี่ยจะปิดสิ้นปีนี้นะฮะปลายปีเนี่ยที่ประมาณ 4,900 นะตอนนี้เขาปรับเพิ่มขึ้นไปอีกฮะปรับเป้าเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 5,400 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์นะฮะเมื่อสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกแล้วเนี่ยปรับเป้าทองขึ้นเนี่ยก็แน่นอนแหละคนก็ต้องเข้ามาถือสินทรัพย์นี้มากขึ้นนะก็เลยทำให้ทองเนี่ยเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นซึ่ง Goldman Sachs ก็บอกครับว่าสาเหตุที่ต้องปรับเป้าทองคำขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีเขาเรียกว่าธนาคารชาติต่างๆเนี่ยเข้าไปซื้อทองแล้วก็นักลงทุนรายย่อยก็ชอบทองด้วยก็เข้าไปซื้อทองก็เลยทำให้มีการผลักดันราคาทองให้สูงยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นอาจจะเป็นข่าวดีของสายที่ชอบเก็งกำไรทองคำหรือสายสะสมทองคำนะว่า เขาบอกว่าราคาทองปีนี้จะพุ่งขึ้นไปอีกนะฮะตอนนี้นะถ้ามาดูที่เช้าเอเชียวันนี้นะต้องบอกว่า จากตลาดนิวยอร์กเมื่อคืนนี้เนี่ยเปิดตลาดมาเช้าเอเชียวันนี้ยังสามารถบวกต่อได้อีกเล็กน้อยนะโดยบวกเพิ่มขึ้นอีก14 US นะทำให้ตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ 4,949 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์ฮะอีกนิดเดียวก็จะ 5,000 แล้วเนี่ยโอ้โหมาเร็วมากนะเท่ากับเช้าวันนี้บวกขึ้นไปอีก 0.29% นะครับแต่ว่าค่าเงินบาทนะต้องบอกว่าค่าเงินบาทนี่ก็แข็งกว่าเมื่อวานเล็กน้อยนะโดยที่ค่าเงินบาทวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 31.23 บาทต่อดอลลาร์ฮะแข็งค่าจากเมื่อวานตอนเช้า ก็นิดหน่อยนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยขึ้นเยอะมากนะแต่ว่าที่ไทยเนี่ยขึ้นได้ น้อยกว่าสปอตนิดนึงนะแต่โหแต่จริงๆก็ต้องถือว่าขึ้นมาเยอะแยะมากมายอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะถ้าไปดูตัว แนวรับแนวต้านเนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แหละโอ้โหมันก็ มันเหมือนกับว่าก็ให้ไว้แล้วกันนะแต่ตอนนี้นี่มันผันผวนมากนะแนวต้านระยะใกล้ก็ 4,966 แนวต้านถัดไปก็ 4,950 นะแนวรับตอนนี้กว้างมากเลยอาจจะอยู่ที่ประมาณแบบ 4,000 4,850 4,800 นะครับส่วนตัวทองคำแท่งในประเทศไทยก็แนวต้านใกล้ๆก็ 73,000 นี่แหละเพราะขึ้นมาเร็วมากเลยนะแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 72,000 นะครับผมก็มาติดตามกันต่อว่าราคาทองจะสามารถพุ่งทะลุ 5,000 US ดอลลาร์ได้ไหมนะมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าทองขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เป็นไงฮะสะใจกันหรือเปล่าราคานี้ไม่มีใครติดดอยแน่นอนเพราะว่าวันนี้ราคาสูงที่สุดแล้ว all time high แล้วนะชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันนิดหนึ่งนะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองนะส่งตั๋วมาทางช่องแชทได้เลยนะเดี๋ยวเบิร์ดไถ่ทองจะประเมินราคาให้แล้วก็ไปเจอที่หน้าโรงจำนำรับเงินสดได้ทันทีเลยนะยินดีบริการทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ